เดี๋ยวมา ลองถามไถ่เจ้าติกันหน่อยครับ
แนะนำตัวพี่หน่อย
ครับสวัสดีครับผมยอดปิติเพชรรุ่งเรืองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ 10 วันได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่
เพชรรุ่งเรืองครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีอเล็กมีฝรั่งครับ
ก็คนในค่ายเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
23ย่าง24ครับ
สูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
64 65ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ มรกต
ครับผม
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ก็ ดูครับพี่เขาแข็งแรงครับก็เคยดูพี่เขาชกมาก่อน
เขา แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยนะเราไฟต์สุดท้ายที่เราต่อยไว้เมื่อไหร่
ต่อยไว้เมื่อวันที่2 พฤศจิกายน
วันนั้นเราต่อยกับใคร
สิงห์ดำครับแพ้สายสี่ครับ
เป็นไง
ก็ชนะครับ
ชนะเข้ามา แล้วตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
132เนี่ยครับ
เราเอาเวทนี้เลย
ครับผม
แล้วเราหยุดไปทั้งหมดนี่กี่เดือนโควิดเนี่ย
10 เดือนได้ครับ
ตั้งแต่ต่อยไฟต์สุดท้ายแล้วก็ยาวเลยใช่ไหม
ครับยาวเลยครับ
แล้วเพิ่งมีรายการนี้
ครับผม
แล้วได้ไปไหนบ้างไหม
ก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ก็คืออยู่ที่ค่าย
ครับอยู่ที่ค่าย
ก็วิ่งปกติทำร่างกายอยู่
ครับผม ครับ
พอรายการนี้ขึ้นมาก็เลยซ้อมเลย
ครับ ได้ต่อยตอนแรกมีรายการอยู่แล้วครับวันที่29แต่แค่เลื่อนมา
อ๋อเลื่อนเข้ามานี่ก็เลยได้ต่อยเร็วขึ้นแต่ก็คือพร้อมอยู่แล้วเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
อย่างเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่จุดแปดครับ
เกินอยู่จุดแปด
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเนาะสบายๆ
ครับผม ครับ
อ่ะเรา เอาเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนฉะเชิงเทราครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้นะ
ก็ฝากพี่น้องชาวภาคตะวันออกครับ ฉะเชิงเทราชลบุรีพัทยาครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนนะถึงจะหยุดนานแต่ก็ไม่มีปัญหา
ครับผม ครับผม
น้ำหนักไปปล่อยเท่าไหร่นะ
ปล่อย66.5ครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย
เอ้ย
ครับ
ตีผอมลงปะเนี่ย
ครับผม
น้ำดูแบบดูลีนขึ้นนะ
ครับผม
เฮ้ยจริงว่าที่เขาบอกว่าติเป็นมวยมาแทนจริงไหม หรือว่าขึ้นรายการอยู่แล้ว
ไม่ ก็
ยกคู่ไง
ยกคู่ครับตอนแรกผมจะต่อยวันที่29ครับแต่ว่า พี่เขามีรายการอยู่แล้วครับเขามีรายการกับชันยุทธศักดิ์รุ่งเรือง
อืม ครับ
ผมก็น่าจะมาแทนแหละมั้งแต่ว่าต่อยเวทผมนะครับ
อ๋อ ครับผมโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวติไปลดน้ำหนักนะ
เกินจุดเท่าไหร่